ตั้งแต่มาเฮ็ดทีแรกเพิ่นว่าเป็นบ้า ก็อยากให้เพิ่นมาจกไร่จกนา
สามสิบสามสิบ
เจ้าคือเป็นบ้าหลายแท้ว่าซั่นว่านะ
สิบ คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
เพราะฉะนั้น เราจงภูมิใจเถิด นะครับว่า เกษตรกรรมของเราเนี่ยเป็นของแท้ นะ เป็นของที่ ใครหนีไม่รอด ใครจะทำงาน ตำแหน่งสูงยังไงก็ยังกินข้าวเหมือนเดิมยังกินปลากินหมูเหมือนเดิม
มีสวนไรนา
นะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดิน
ที่ที่สวยมากเลย นะครับ ก็อยากเชิญทางคุณแม่อารีพรหมดวงศรีมาพูดคุยความรู้สึกความในใจนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาสักนิดหนึ่งนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่อารีหน่อยครับ
พ่อหลวงเพื่อปวงชน
นะครับ
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
จ้าดีจ้าทุกคนจ้า ชาวบ้านเฮานั่นเนาะ
ในโคกหนองนาโมเด
อันแต่ก่อนแต่มาเฮ็ดทีแรกเพิ่นว่าเป็นบ้า
ล โคกปลูกไม้ห้าระดับ
ก็อยากให้เพิ่นมาจกไร่จกนา
ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน
เจ้าคือเป็นบ้าหลายแท้ว่าซั่นว่านะ บัดนี้จกแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้ว บัดนี้ คนว่าเอ้า
แม้หนองน้ำยังมีที่ทำกินกุ้งหอยปูปลาม
มีโครงการนี้ไหมบ่ว่าซั่น นี่เจ้าของก็ได้เฮ็ดมาปานนี้แล้วก็ดีใจ ภูมิใจจ้ะ
ี สิ้น
ที่เพิ่นมาช่วยเหลือ
มีพืชน้ำได้ชื่นใจ
เพราะว่าแก่แล้วเฒ่าแล้วก็ต้องเฮ็ดไปตาม เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไปให้ได้ก็เอาซั่นนะจ้ะ
ทฤษฎี ใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล